ก็ให้คำว่าแบบน่าจดจำสามคำนี้ ซึ่งจนถึงตอนนี้หลิงก็ยังยืนยันคำเดิมว่า
น่าจดจำ
แฟนมิตครั้งครั้งแรกสำหรับหลิงคือสิ่งที่น่าจดจำมากๆเอ่อ
ใช่
มันอาจจะเกิดขึ้นครั้งที่สองหรือว่าครั้งที่สามแต่ว่าสำหรับหลิงอ่ะครั้งแรกก็คือ คือ คือสุดๆอ่ะ
อืมครั้งแรกก็คือค่รั้งแรก
ใช ไม่ว่าใช่ครั้งแรกก็คือแบบแล้วหลิงก็ประทับใจมากที่สิ่งที่แฟน
มีช็อตเรียกน้ำตาด้วยใช่ไหม
ใช่ที่สิ่งสิ่งสิ่งที่แบบแฟนๆทำทำให้อะไรอย่างเงี้ยทำให้หลิงรู้ว่าแบบเออทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าเราอ่ะมันคือ
มี
มันคือจริงอ่ะสิ่งที่เขาแบบมอบเวทีนี้ให้เราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
หลิงก็เลยรู้สึกแบบซาบซึ้งกับทุกแรง support แล้วก็ ทุกกำลังใจที่เขามอบให้หลิงค่ะ
คือเขาทำโปรเจกต์เซอร์ไพรส์ให้เราอย่างเงี้ยวันนั้นก็เลยร้องไห้กันไป
อืม อืม
เห็นหลิงมีพูดด้วยว่าแบบนี่คือแฟนคลับเราจริงๆหรอมา
ใช
ใช
ร่วมงานนี้จริงๆหร่อ่ใช่ไหม
ใช่เพราะว่า อย่างที่บอกว่ามันเป็นสิ่งที่เกินคาด ตั้งแต่ตั้งแต่โหจริงๆเกินคาดตั้งแต่ตอนตอนที่เขามาหาแล้วก็ตั้งแต่กีฬาช่องสามแล้วแล้วจนกระทั่งเอ่อตอนที่ เป็นโปรเจกต์เขา ทำรถตุ๊กๆให้ที่ช่องอะค่ะแล้วหนูก็ตกใจจำนวนแฟนคลับว่าแบบเฮ้ยเขามาหาเราจริงเหรอ ไม่ใช่ไปหาเรื่องแบบเพราะมีซีรีส์เรื่องเอ่อมีละครเรื่องอื่นที่กำลังโปรโมทอยู่ด้วยลิงก็เลยสงสัยนี่เขามาหาเราจริงเหรอ่
ใช
ไม่ใช่ไปหาอีกกลุ่มใช่ไหมแล้วสรุปก็คือเออเขามาหาเราจริงแล้วเราหลิงก็ยังจำภาพนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่งไปแฟนมีตก็เลยแบบโห เขาเขียนคำว่าแบบ always beside you อะไรอย่างเงี้ยก็
ใช่แล้วก็มีเขียนคำว่าแบบ we are your แบบแฟนจริงๆเลย
มัน มันมันโดนใจอ่ะ
อืมมันโดนหัวใจร้องไห้เลย
มันโดนใจอ่ะก็เลย
ทัชใจเนาะ
มันทัชใจ
อืม
อ่ะก็เลยแบบเออขอบคุณนะ
ว่าสำหรับผู้คนในไลฟ์อาจจะมองว่าทำไมวันนี้ออมซึมบอกวันนี้ออมไม่สบายนะทุกคนทุกคนไม่ต้องเสียใจไปเดี๋ยวออมก็จะกลับมา
อืม อืม
อืม
โอเค
งานหนักใช่ไหมช่วงนี้งานหนักมากใช่ไหม
ช่วงนี้ก็ใช่เออ
นิดนึงนะ
นิดหนึ่งใช่อย่างวันนี้ก็ตั้งแต่เช้ายังเย็นเลยแล้วก็มีแบบเรื่อยๆใช่
อืม อืม
เห็นล่าสุดไปโผล่ช่องพี่แคร์มาด้วยไปทำอาหารมาเป็นไงบ้างคะ
หาทำจริงสมกับเป็นชื่อ
หาทำมาก
สมชื่อรายการใช่ไหม
สมชื่อรายการ เอ เค แล้วค่ะ <laughs> ด้วย
โหสนุกอ่ะเอารู้สึกเป็นรายการที่แบบสนุกแล้วก็เป็นกันเองแล้วก็คือ จะทำอะไรก็ทำอ่ะพี่
คือสองคนนี้ energy แบบมันอยู่ channel เดียวกันอะความความคลื่นอะความถี่อะ น้องออมกับเอแคร์ อยู่ที่เดียวกันมันสมกับที่เป็นผู้จัดการกับดาราสาวซุปตาและ ก็รู้สึกว่าแบบเออสนุกดีเพราะว่า จริงๆต้องเรียกว่าตั้งแต่ซีรีส์ on อะใจซ่อนรักเราได้ทำอะไรที่หลากหลายมากขึ้นซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเราได้ไป
อืม
ไปสัมผัส part ของ YouTube ได้ถ่ายรายการเป็นอะไรที่เร็วมากขึ้น
ใช่แล้วเราก็อยากไปออกรายการ YouTube อีกเพราะรู้สึกว่ามันแบบ
ก็รู้สึกสนุกด
มันสนุกอ่ะ
ี ใช่
อืมเรียกเรียกเรียกไปได้เนาะคือเลือกไปได้เลย
เออก็ก็สนุก
<laughs> อยากไปอยากไปจริง
เออทำอะไรที่ไม่เคยทำได้
ๆอืม
จะได้รู้มุมต่างๆของกันและกันมากขึ้น เพิ่งรู้ว่าน้องออมชอบกินซอสหอยนางรม
คือเราชอบกินซอสหอยนางรมดิบแบบ
ดี เออ
กินกินแบบตักกินนะพี่
ตักกินเล่นน่ะ
จริงเหรอ
แล้วพี่เอเคบอกกูรู้แล้วทำไมมึงทำไมแม่มึงส่งมึงไปโรงเรียนประจำตอนนั้นแม่บอก
ใช่เออ เออ เออ
ทำหน้าขนลุกนะ
อ่ะ เออ
มันจะมีมุมแบบนี้ที่แบบเออน่าสนใจ
รสชาติมันเป็นยังไงอะ
อร่อยเค็มๆเหมือนกินซีอิ๊วอะ
แต่
เออ
ซีอิ๊ว
คนเราก็ไม่กินซีอิ๊วเล่น
เอา
เราเป็นคนปกติค่ะเรากินได้
เรา
เอ
โอเค
กินซีอิ๊วเล่นค่ะผงชูรส
อ
ฮะฮะ
ซีอิ๊วคนอร์อย่างเงี้ยค่ะเอามากินโอ๊ย กินเค็ม
โอเค
เฮ้ยมันไม่ได้
เลย
เออนั่นแหละ
รสชาติมันจะแม่งแม่งนะ
ไม่เหม็งอร่อยเลยอืม
จริงเหรอลองไหมลองไหม
<laughs> ไม่เป็นไร
ไม่
มีว่ามี
ยกให้ทั้งขวดเลย เออ
โอเคงั้นอย่างนี้เล่าถึงอ่า อี พี spoil อี พี หน้าๆนิดนึงได้ไหมคะว่ามันมันเรื่องมันเริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วมันจะเป็นยังไงต่อดี
เริ่มมันเริ่มเข้มข้นขึ้นแล้ว
อืม
มันเข้มข้นมากตอนเนี้ย
เข้มข้นอะไรนะคะคุณอะกำลังจะคืนดีกับฉันแต่
มันแบบ
เออ
ว่า
ใจอ่อนล้ายังไงนะเออ
เออเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะใจอ่อนเมื่อไหร่เนาะจะใจอ่อนได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือน อี พี หน้าจะมีการแบบระเบิดอารมณ์เกิดขึ้น
อ่า
มันมีการแบบ จริงๆอ่ะคือตั้งแต่ อี พี ที่แบบอิงฟ้าออกมาใจหมอก็เริ่มไม่นิ่งแล้วมันเหมือนปากแข็งแต่ใจไม่แข็งจริงอ่ะมันก็เลยเกิด เกิดซีนต่างๆขึ้นมาอย่างแบบไปไปกินไปกินกับเพื่อนแล้วก็ไปห้องเธออะไรอย่างเงี้ยมัน
ไปดื่มไปดริงก์เหรอ
ไปดื่มไปดริงค่ะเป็นเรื่องปกติของคุณหมอที่แบบทำงานหนักนะคะแล้วก็ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเหมือนเริ่มเริ่มดีกันแล้วเห็นแบบฝีมือการทำอาหารนอกจากดูได้ที่หาทำก็ยังดูได้ที่ใจซ่อนรักอีกนะคะเขาทำผัดวุ้นเส้นเธอ
อืม
เออ
อร่อยมากบอกเลย
นี่กำลังจะถามว่าอร่อยไหม
ลองอร่อยคนเดียวหรือเปล่า
อะไร เธอว่าอร่อยไหม
ตลกมากฉันว่าอร่อยแต่ว่าคือมันมีซีนหนึ่งที่หลิงประทับใจมากแต่เขาไม่น่าจะตัดออกอากาศหรือว่าตัดออกอากาศหลิงไม่รู้
เคาะกระหาวะเนี่ย
เขาเคาะกระทะ <laughs> เวลาเทใส่จานแล้วก็เคาะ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 
เคล็ดลับความอร่อยแน่
แล้วฉัน
ไม่คือในในภาพจำออมอ่ะคือเวลาแม่ค้าแบบเคยเห็นแม่ค้ากระทะเหล็กปะเขาจะแบบ
แล้วหลิง
อย่างเงี้ยนึกออกอุ้ย
เออ มันตลกมาก
ผมแล้วหมดแล้วนั่นแหละเขาจะเอาก็จะแบบอ่ะพอจะดูเซียนขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คือรู้เลยว่าน้องอ่ะทำอาหารไม่เป็น
โห
แล้วแล้วแล้วภาพภาพที่หลิงขึ้นมาก็คือเหมือนเรียกหมามากินข้าว <laughs> ก๊ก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 มากินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ชิวมากินข้าวเร็ว
เออเหมือนเรียกฉันชิมากินข้าวก็เลยแบบเออประทับใจ แล้วก็ซีนมันจะมีซีนระเบิดอารมณ์เพราะว่าเหมือนเราก็โดนปั่นหัวอะไรเงี้ยมันคือความสนุกของอิงฟ้านั่นแหละทำให้เราไม่สนุกเลย เออแต่ว่าต้องรอดู
เฮ้ยบอกเลยว่าฉันก็ไม่สนุกเลยแบบ จะบ้าตอนนั้นนะโอ้โห
เออ เออคนดูก็อาจจะแบบขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ต้องไปดู
ใช่คือบอกบอกไม่ได้ว่าแบบเป็นอะไรแต่ใบ้ให้ว่าเป็นฉากที่ทุกคนรอคอย
เออมันมีซีนหวานทำอาหารแล้วก็มีซีนที่ระเบิดอารมณ์ซึ่งเหตุเกิดจาก ความ เข้าใจผิดบางอย่าง
อื
อ่า
ใช
มอ่ยากดูละสิ
spoil เบา
ค่ะอยากดูแล้วส
อยากดูจริงไหม
ิ
วันจันทร์นี้จะไปเปิดหรือเปล่า
เดี๋ยววันจันทร์ดูเลย
แอดมินต้องแบบแคปส่งมาให้ใน ดี เอ็ม
ได้ค่ะเดี๋ยว
ๆได้เลย
อยู่อยู่ดีๆก็หาเรื่องแอดมินแบบไม่มีอะไรทำ
แท็ก เดี๋ยวแท็กเลย เดี๋ยวแท็กเลยอันทีนี้สุดท้ายแล้วประทับใจอะไรในตัวกันและกันบ้างคะร่วมงานกันมาแล้ว
รู้งานกันมาแล้วประทับใจอะไรบ้าง
สักสามอย่างก็ได้คิดว่าสักสามข้อ
จริงๆเมื่อกี้ก็ตอบไปแล้วแต่ว่าหลิงอยากตอบให้มัน อะไรใหม่
อืม อ่
อ่
ๆเอ
าอะไร
า
่ออะไรใหม่ๆเราเราค้นพบค้นพบแต่แต่อันดับแรกก็ยังยังหน้าตาอยู่ดีก็ยังเป็นแบบความสวยงามของน้องนะคะ
ใหม่ๆ อ่ะลองดู อ่ะลองดู อืม
แล้วก็อันดับที่สองประทับใจความ ความน่ารักตลกของน้องอ่ะมันจะมีมุมที่น้องแบบน่ารักตลกอ่ะเวลาพูด นึกออกว่าอาจจะอาจจะไม่เห็นแต่ว่าเออถ้า
กำลังคิดอยู่
you know โอเคมีแล้วก็อันที่สามก็คือ ความเซ็กซี่ของน้อง
ว้าวมีเซ็กซี่ด้วย
อืม
ว้าว interesting
impressive ชมตัวเอง
impressive ก็ ขอบคุณนะคะสำหรับชอบความเซ็กซี่ของเรา
ยินดีค่ะ
คือของออมหมออย่างแรกเลยคือความละเอียดของเขา คือเราตอบไม่เหมือนกันนะแต่ละรายการเราก็คิดไปเรื่อยๆอะเนาะความละเอียดของเขา การ take care ของเขา ความเป็นตัวเองของเขา คือไม่ว่าจะออกสื่อไหนหรือว่าแบบรายการอะไร คือเขาจะเป็นตัวเองตลอด จะไม่มีการแบบ เขาอะไร pretend อะเหมือนแบบจะไม่เสียใจคือก็คือเราสองคนเป็นตัวเองที่สุดแล้วอะนึกออกไหมคะ
อืม
วันนี้ออมป่วยออมก็บอกออมป่วยอะหรือว่าแบบ วันนี้พี่หลิงสดใสพี่หลิงก็จะช่วยบูสต์ออมขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย คือ
อืม
ต่างคนต่างก็ช่วยเหลือกันและกันนะคะ อืม
โอเคค่ะงั้นฝากเอ่อให้คนเป็นแฟนๆไปดูละครเราหน่อยมันแบบเริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วแล้วก็ฝากถึงแฟนอินเตอร์ด้วย
อ่า ก็ฝากแฟนๆ อินจันที่ดูอยู่นะคะ ลองเข้าไปดูค่ะ ใครที่ยังไม่เคยเปิดดูนะคะ ลองดู ว่าทำไมใจซ่อนรักมันอยู่ติดอันดับ Netflix ต้นๆนะคะ
ใช
แล้วคน่จะรู้ว่าทำไม แล้วมาบอกเราด้วยว่าทำไม
อ้าวทำไม
เพราะเราเองก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าเราเองก็
เออใช่
ไม่รู้ว่าทำไม แต่เรื่องราวมันเข้มข้นแล้วก็หลิงว่ามันเป็นซีรีส์ที่แบบ ก็มีบางอย่างมอบให้คนดูเหมือนกัน
อืม
นอกจากว่าแบบความความสนุกความดราม่าของเรื่องนี้
อืม
ค่ะ ก็อยากจะฝากด้วยนะคะ ซีรีส์ใจซ่อนรัก ใครที่เคยดูนิยายก็สามารถมาดู เป็นซีรีส์ที่เราสองคน กำลังแบบแสดงได้นะคะ
อืม
มีแค่ แปด ตอนเท่านั้นค่ะ ห้ามพลาดนะคะ เข้มข้นทุก อี พี ครบรสทุก อี พี ค่ะ
ฟินทุก อีพี
เฮ้ยวันนี้พูดพี่หนิงหนิงพูดให้เยอะมากเลยขอบคุณนะ
ใช่เพราะว่าคุณไม่สบาย ฉันต้องแบบ energy boost boost
โอ้ยขอบคุณนะ นี่เห็นว่าทุกคนวันนี้เป็นวันแรกที่เราป่วยตอนทำงานแล้วแบบเขาก็มาช่วยเราอะ เออนั่นแหละหูแฟนๆหูแตกมานะตะโกนใส่ไมค์เออนั่นแหละก็อยากจะฝากด้วยนะคะ
เออ
The Secret of Us นะคะ
เออ ตามช่องทางได้ที่
ติดตามช่องทางได้ที่ช่องสามกดสามสิบสามนะคะทุกวันจันทร์เวลาสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
ครับ
หรือว่าถ้าใครดูสดไม่ทันเนี่ยก็ดูย้อนหลังได้ที่ Netflix หรือว่าที่แอป สามพัทพรีเมียมนะคะ เพราะว่าที่บอกเป็นพรีเมียมเพราะมันจะไม่มีโฆษณาคั่น
อ่า
อ่าแน่แน่ คือก่อนนี้เราต่อเราบอกแอปสามพัทเฉยๆแต่ว่าเราแบบเอ้ยคิดไปคิดมาเอ๊ะแต่สามพัทไม่มีโฆษณานี่นาเราอยากให้แบบดูแต่ไม่สบายไอ้สะดุดอย่างงี้ไง
เออดูแบบ
ฟินกันไปเลยอะไรอย่าง
ฟิน
สามพัท
นี้
ยาว
พรีเมียม
เออ ก็ for fan inter นะคะ please don't forget to watch The Secret of Us นะคะ
อืม
every sun every Monday at ten thirty uh, in Thailand P M in Thailand, and next week it will be episode five.
พี เอ็ม Mm, it's going to be so fun, so don't forget to
Yes, it's
watch it.
it's gonna you gonna love it.
You're gonna love it.
Yeah, you're gonna love it. And อ่าภาษาภาษาบ้านเกิดหนู ก็
Cantonese, Mandarin.
呃，宝宝们，宝宝们，大家好。那别忘了看我们的秘密，下周是 E P 五，E P ห้า
宝宝们。อืม
五。那请多多期待，下周我们有他做饭做ผัดวุ้นเส้น什么炒炒粉丝，诶，炒你们ไม่ใช่โอเค
อืม
แล้วก็还有呃有一些 drama，那请别错过，谢谢。
谢谢
วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยมาสร้างสีสันให้กับอีจันมากๆเลย
อืมขอบคุณขอบคุณอีจันเหมือนกันนะ
嘻嘻，
แฟนๆบ๊ายบาย
คะที่เชิญเรามา
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะแฟนๆโหคนดูเพียบเลย
สวัสดีค่ะ กี่
คนดูคนหนึ่งสอง
กี่กี่กี่
สิบ
สามสี่ห้าหก
สี่พันอะสี่
ล้าน
หก
สี่พัน
พันกว่า
หกคนที่อยู่ในห้อง
ว้า
เนี่ยเนี่ยยังดูอยู่เลยสี่พันนะ
ว มีคอมเมนต์บอกว่าอะไรบ้างมีคอมเมนต์บอกว่า
อ๋อ
อ่าคอมเมนต์ก็จะ
สุ่มสุ่มสุ่ม
หัวใจเลยส่วนใหญ่ส่งหัวใจ
วันจันทร์เลยได้ไหม
วันจันทร์เลยได้ไหม
นี่ ชลูน
คู่จินจะกำลังจื้อปากจื้อปาก
จือปากมา
ชื่อป่า
จื้อปากเอคลาเอค
ด้วยเหรอ
เอ
ว้า
ลา
แคลร์เหรอ
ย
น่ารัก
พี่อาขอ
ชอบ
เปล่าเปล่
เขาบอกพี่ซูซี่น่า
พี่หลิง
ามา
รักมากเขาชมตัวเอง
พี่ซูซี่น่ารักมาก
จื้อปากจื้อปากชมตัวเอง
ชอบทั้งสองคนเลยค่ะเขาจับมือกันด้วยอ่
เออ
อ่า
าน่ารัก
ให้จับอีกก็ได้นะคะชิลมาก
หืม
ดูจากเยอรมัน
แฟนคลับเยอะมาก
หายไปไปนะน้องออม ออมป่วยไง
อืม
เออมี
ออง
เขาไม่เห็น energy เราไง
คนส่งกำลังใจ
กินยาไปแล้ว
ปกติเขาจะเห็น energy
โอ
โอ้เค bye bye นะคะทุกคน
โคตร บ๊ายบายค่ะ
ไปติดตามกันนะค
บ๊ายบ
สวัสดีค่ะ
ะ
ายติดตามกันครับ